อบยังอะนะ
ข้าว
ฮะ
ข้าว
เอามาเฮ็ดได้ได้อีเข่านะบ่
เอาไว้
คือว่ามื้อหน้าก็ได้มื้อก็ได้อะไรซะบ่
โน
หึบ่ผู้อื่นย้านบ่มีข้าวกินให้ได้มาอีแหละเขากระสอบหนึ่งบ่แม่นห้าสอบบ่บ่ในรถฮะ
ห้าชอบ
ห้าสอบได้อยู่ในรถฮะไดหากผัวเจ้าได้มาเทื่อละสอบเท่านั้น
อย่ารถนะ
แม่นเจ้าเบิดหานะบ่หรือว่าสิเอาให้ไปแบ่งเอ้ยน้องจะนำคนละซอบละซอบบ่นั่งลอยเจ้าจะผู้เดียวเบิดหานะบ่หรือจังใด
เอาผู้เดียวนะ
เอาผู้เดียวอีกบ่แบ่งให้อีกปาดเด้อโพดดอกเจ้านี่ก็มีน้ำใจแหน่ให้เอ้ยน้องกินน้ำแหน่ทุกข์ยากคือกันพรวิไลก็บ่มีข้าวนางแดงก็บ่มีข้าวเนาะเอาแบ่งกันคนละสอบเนาะเนาะเนาะลอยลอยเอ้ย ว่าจังใดอืม <coughs> แสดงว่าบ่แบ่งพี่น้องเอ้ยนางแงนบ่มีข้าวกินปาโตรถถังมาแหละรถถังรถไถใหญ่ <laughs> พลังงานงัวกระทิงอันนี้นะเออบ่ธรรมดาเบิ่งบี้แข่งผู้เป็นปั่นเป็นปั่นอยู่
ป้าไปกินฮอดข้างนอกอันได้ได้ว่าเราได้หลังเจ้าเด้อโอ้ยมาอันนี้ก็เลย
สบายดีสวัสดีบอไปโลดมาไป FC หักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ เบิร์ดสู่หมองสู่บอลพี่น้องเอ้ยเนาะพบพอกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมไปหาของกิน
ไปหาของกินเลยน้อยบ่มีแนวกินจับเก็บ
ไปซื้อบ่หรือไปขออะนะหึไปซื้อหรือไปขอ จะกินหอยดิบอีกบ่อยากกินหอยดิบให้ FC เบิ่งอีกบ่จักนี่อยากกินเด้อหอยดิบอ่ะเด้อคือมันนั่นลูกนะกูมาจบเจือกว่า
โอ้ย
สบายดี
สวัสดี FC
โดยใช้เบิ่งอาหอยน่ะเป็นหน่วยเนี่ยใด
นี่เด้อ
อืมคือหน่วยใหญ่เกินใหญ่เนาะ
อืม
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดกิน
ครูเอา
ก็เอาผัวเจ้าไปใส่น่ะ
ไปเอาสังกะสี
อันใดจะเบิ่งดูผัวเจ้าไปเอาหยังอะ
ไปเอาสังกะสี
มาเบิ่งแหน่ไม้ให้แหน่ สังกะสีอยู่ไส
มันว่าฟ้าวจังสิ
ถ้าเบิ่งก่อนถ้าเบิ่ง
จะเฝ้าก็ฟ้าฟ้าไว้
เอาเอาไปปาไว้เอาไปห้อยไว้อยู่ผู้ก่อน
เอาไว้
เออห้อยไว้แม่นจะบอกผัวไปเอาสังกะสีอยู่ซั่นสังกะสีใช้สังกะสีอยู่นี่เอามาเฮ็ดหยังอีกสังกะสี
ลูกคออยากได้กัน
อ้าว
อันนี้
อ้าวโถ่ผัวไปเอาหยังอีกละบาดนี่ไปเอาหยังน้อบาดนี่ฮะแม่นหยังอีกอะกระสอบหยังอะน่ะ
เข้า
ฮะ
เข้า
เอามาเฮ็ดได้ได้อีเข่าน่ะบ่
เอาไว้
คือว่ามื้อหน้าก็ได้มื้อก็ได้อีแหละซะบ่
ลุง
หึบ่ผู้อื่นย้านบ่มีข้าวกินให้ได้มาอีแหละข้าวกระสอบหนึ่งบ่แม่นห้าสอบบ่บ่ในรถฮะ
ห้าชอบ
ห้าสอบได้อยู่ในรถฮะไดหากผัวเจ้าได้มาเทื่อละสอบเท่านั้น
อย่ารถหัก
แม่นเจ้าเบิดหานะบ่หรือว่าสิเอาให้ไปแบ่งเอื้อยน้องจะนำผู้ละสอบละสอบบ่นั่งลอยเจ้าจะผู้เดียวเบิดหานะบ่หรือจังใด
เอาผู้เดียวนะ
เอาผู้เดียวอีกบ่แบ่งให้อีกปาดเด้อโพดดอกเจ้านี่ก็มีน้ำใจแหน่ให้เอื้อยน้องกินนำแหน่ทุกข์ยากคือกันพรวิไลก็บ่มีข้าวนางแดงก็บ่มีข้าวเนาะเอาแบ่งกันคนละสอบเนาะเนาะเนาะลอยลอยเอ้ยว่าจังใดอืม <coughs> แสดงว่าบ่แบ่งพี่น้องเอ้ยนางยันบ่มีข้าวกินปาโตรถถังมาเลยรถถังรถไถใหญ่ <laughs> ปลาลังอันงัวกระทิงอันนี้นะเออบ่ธรรมดาเบิ่งบี้แข่งผู้เป็นปั่นเป็นปั่นอยู่คือบ่แบ่งมาให้เบิดคือว่าหาสอบอยู่ในรถฮะ
สบายดี
อืมเอาเอาไว้อยู่นอกก่อนเด้อเอาไว้อยู่นอกก่อนอย่าพาเอาเขาไปเด้เพราะว่าคอยอยากเบิ่ง
คนงานบ่
ผลงานก่อนแล้วเฮ้ยเนาะ
ตายหมดแล้ว
แม่นไปไปขึ้นไป
กันเนาะ
สิเฮ็ดหยังอันนี้บ่ขึ้นไปเทิงบ่
มานั่งเลย
ขึ้นไปเทิงก่อนจังเฮ็ดกิน
เจ้าหิวเลยได้
อืม กินได้คือว่ากินข้าวไปของใดนี่ทันทีอยากกิน
โอ้ยจังหน่อยจังหน่อย
คือบอลลาวฮิตนั่นแหละ
จังหน่อยมาก
อืม
ไปตามเพิ่น
คือว่ากินข้าวไปของใดนี่สิอยากไว้ว่าแท้นางหลอยหึ
ได้
<laughs>
เขาก็บอกคือกันคนในบ้านว่า
ไป
บอกฮะ
บอกยัง
บอกว่าหาเกี่ยวเขานั่นแหละ
อ๋อ
เราว่าอยู่ที่ช้างก็ไป มันมีเวียกเลย
ก็แม่นแหละข้อยยังบอกกันนางร้อยว่าเอ้าคือบ่ไปนำกันผัวเมียเพื่อนก็หลอกไว้ ลูกก็
ไปนอนอยู่เทียง
เอ่อไปนอนอยู่เถียงว่ะแล้วก็เกี่ยวใส่กันผัวกับเมีย
เอาไว้นะบอก
บ
ข่อยมาบ่เห็นก็สินำไปพุ่น
่
อืม
บ่อยู่นี่แหละถาบ่าวลาวอยู่นี่แหละ
กันว่าคือมื้อได้ข่อยมา
ให้ถ่ายอยู่นี่
แม่น
อ่า
บ่แม่
อืมถาอยู่นี่แหละ
เป็นหยังคือเงาหงอยแท้เดี๋ยวนี้
เอาไปแล้วก็แล้ว
ไม่
เบิ่ง
อยากเข้ามันยังฮะอยากกินข้าว
หิวข้าวหน้ายังหยวกอยู่
คือว่าขึ้นมากินข้าวพุ่นมา
กินแล้วก็กินเจียวๆพริก
อยากกินหอยดิบให้เบิ่งบ่
อ๋อลองเอาลองโซ่เบิ่งเอา
ก็ดีแล้วแหละ
บ่
หอยก็หน่วยบักใหญ่
แม่นใช่บ่
หอยเชอรี่
ปากกาแม่ตำมวยอับเจาะเงินแล้ว
อืม
บักบวบมาวันนี้เด้
อีซิน
อืม
มันจะมันจะนอนมันสิเหี่ยว
อ่าจักเพิ่นเว้าหยังดอกก็บ่เพิ่น
บ่บักบวบ
บ่ลอยนะจักเพิ่นเว้าอีหยัง
บักบัว
บักบวบเพิ่นรู้จักบักบวบรู้จักแต่ว่านู
อ๋อ
โน
อยู่ดิอยู่ดิ
เอ้ยบักบวบนั่นคือนุ่ง
โดย
โด
จะจำไว้เด้อ
นูมันแม่นนูมันแม่นนะ
นม
นุ่ง
เออ
โอ้พอแล้วก็ลืมคือร้อยรถแล้วบาทนี่
ให้เกิ่งกินข้าวก็ยังอยู่พู้
กินข้าวมาจำปลาแดกอื้อ
มุย
ไผสิไปหาอยู่พุ่นนะ
มันก็ชอบตั้งเตีย
บอกเป็นตะเมื่อยแท้เกี่ยวเขา
บ่มีคนหาคือกันติ
บ่
บ่ว่าดอก
ไม่ใช่
เกี่ยวเขาสิจำแจวแปลก
ไปแรก
ถึงกะละกายถึงกะละกาย
โว้ย
ไม่ยังอะ
โกยโกยลูกงอน
ไม่ยังอะ ฮะ
แต่ชอบดี
กระปอมปอมกา
อยาก
จับมาปิ้งบ่
อยากกินกระป๋อมกาอีก
เออแต่
บอ
เห็นมันแล่นอยู่กกไม้ก็อยาก
หิวข้าวเห็นกระป๋อมเล่นอยู่กกไม้ก็เดียวเบิ่งอันนี้เนาะคือว่านั่งอยู่เด้อไกลกะ
จำบอกอยู่นี่เนี่ยอย่าปกายก่อนอย่าป
มันก็ว่า
เห็นหยังงับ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 อยู่อันนี้ก็นี่อมยาน่ะบ่แล้วว่าอาการสิเริ่มอีกอันนี้ก็ดี
โอ้ยมันบอกขนาดนั้นหรอก
แต่ว่าสิช็อกอีก
ทำไมนั่งลอย
เห็นงับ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 อยู่
มันบ่สอกดอก
อาการที่กำเริบบ่
เดินดับมื้อนี้เนาะกินแล้วยาน่ะ
บ่เป็นบ่ไอ้เกิงมือรับปกติ
ฮะ
ปกติมือสองคำคำหนึ่งบ่จะบ่
แม่น
มื้อนี้นี่แม่นบ่เคยเป็นจักเทื่อบ่มือ
สองคำ
บ่
มือรับนี่บ่เคยเป็นเทื่อ
อืม
เอ่อ
สองคำคำหนึ่ง
สองคำ มื้ออื่นเตรียมโต๊ะนั่งดอยมื้ออื่นต้องกินยา
คันเป็นมื้อนี้ก็ยันดับเลยอยู่
กินยาตลอด
หันเรากินยาตลอดนี่ก็บ่เป็นหยัง กินโลดเห็นว่าเจ็บ
เมื่อช่วงนั้นนั่น
บ่ได้กิน
ขาดยาบ่คือว่า
ที่บางอ่อน
ขาดยาสามมื้อ
เราเราว่าว่าเจ้าเอาไว้แต่หาบ่เห็นเราอะ
ก็อยู่ในท้องหัน
คอยเลยปะอัดยายาขึ้นแหงเลยบ่กล้ากิน
เดี๋ยวคืนนี้
ยาขึ้นแฮงกัน
ยาขึ้นแห้งบาด
แต่ว่าจะกินเกินบ่จัก
ยา
บ่
เจ้ากินหลายบ่
กิน
บ่ได้กินเกิน
เห็นกินยาเลยเจ็บ
มันสู้กับพยาธิหั่นเด้
เจ็บหัว
อืม
มันสู้กับพยาธิแล้ว
เจ็บ
ยาสู้กันกับพยาธิ
มันเจ็บหัวบัด
เราเว้าว่า
ในยินว่าอันงูอันงดว่า อันนั้นเราอันเรามึกบ่แห้งเลยเรายังมึกแล้วด้านนั้นแล้วว่าทีละกินโลดยานะ
เห็นมือ
ว่ากินโลดว่าเห็นจิบหัวจิบอันนั้นจิบหมดตับไตใส่พุงก็จิบหมดคือว่ากันใจพอกันใจพืชหากินยาเลย
อืมมันถูกกัน
เออคำกินยานะหายใจพืชเขา
แม่นเราว้าวได้เฮาก็บ่ได้ยินนะมันเป็นตัวเฮาเฮ้ย
อืม
แม่นซะบ่
ค่อยเว้าแบบนั้น
เดี๋ยวนี้ตอนนี้ได้สะเป็นได้ซะ
ในใจเว้ย
ตอนนี้เป็นอะไรเบิ่งสีหน้าคือสีซีดลงเนาะ
อือ ตอนนี้ได้เป็นได้ซะอาการ
บ่ได้เป็นอะไร
เมื่อยบ่
เมื่อยข่อยหิวข้าว
เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าแนวใด
มวยธรรมดา
เมื่อยธรรมดา
อยากเข้าบ่ตีเลยที่น้อง
อยากกินข้าว
อยากกินข้าวก็กิน
กินไปแล้วเนี่ยกินไปแล้วกินหวังจะมา
แต่ว่าอยากให้ผัวเฮ็ดกับข้าวให้กินมาจักนี่ไล่หอยมานี่
ว่าไร
แม่นบ่
นี่ดีจะรอ
อยากให้ผัวโชว์ฝีมือ
เออมาคือบ่ให้เนาะลูกก็ดิ
พอมาแล้วบ่ให้เนาะ
บ่แต่ว่ามันสิอยากกินข้าวมันบ่ให้เฉยมันบ่อยากบ่
ป้อนนะบ่มื้อนี้
ยัง
ก็เลยมาคุยปอนเนาะ
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่
ปอตาเลย
ตีรัวไงก็ดู
เลยแหละ
เรากูว่าทำไมเกอันบัวร่างกายบนชะอากาศ
กลายคือคนบ่ส่วง
เริ่มสิ เริ่มสิบ่ฮู้เรื่องแล้วบัดนี้เชิญหลายเว้ามื้อนี้
อืม เว้ากันเลยหัวเลย
มีแต่เว้าภาษาเพิ่นมื้อ
เราว่านี่นี่เราเข่าอันนั้นมีชิ้นปลาเหรอวะ
มันหอม
อ่า
มันหอมคือชิ้นปลาหรือนี่นะ
ก็แม่นก็บอกนางแล้ว
อีนี่ยังบ่กิน
ตัวมันมันมีมันมีตัวกล่องหนึ่งน่ะที่ว่าเป็นโจ๊ก
มันบ่ บง
ไอ้ให้เอาตัวนั้นป้อนตัวตัวตัวนั้นตัวนั้นหกเดือนน่ะมันบ่กินหมักไม่รวมนะมันมันมีจะกล่องก็
อ่าลูกบ่ให้ไป
พบกล้อง
หกกล่องนั่นแหละ
อย่างละสาม
อย่างละสามตัวโจ๊กนะสามเอาตัวนั้นป้อนเพราะว่าตัวนั้นป้อนมันกิน มันมีเนื้อนำเด้
แต่ว่าน้องลอยกินก็บ่จัก
จะ
ตัวนั้นคันบ่กินแล้วก็ไปให้เอื้อยเจ้า
ละ
พอตัวนั้นเด้ตัวหมักไม่รวมนะมันคนละรส
ให้ให้ให้คนใดนางแดงบ่
ให้นางแดงหั่นแหละ
แต่มันบ่ทันได้กินเนาะอันนั้นเนาะ
เออท่านกินก็เก็บไว้มันแล้วก็ไปให้มัน
ยังน้อยอยู่
แต่หมอนี่คือบ่ได้กินแล้ว
บ่กินแล้ว
ยา ยา
อะไรเหรอตาได้ตาได้ตาได้เจ็บ
มันเบิดไวมันบ่
ฮะ
มันบ่แม่นอันเบิดไวมันกินตัวนั้นแล้ว
ตาได้
อ่ามันใหญ่
โง่
ตัวหมากไม้
มัน
มันกระอะไรนี่ดอก
รวมนะ
ไม่รวนมันบ่กินแล้ว
บนชาเช้าตัง
อืม
อะไร
เอาเย็ดแล้ว
มันใหญ่แล้วมันอยากกินอาหารแล้ว
เออ
สิกินกับข้าวติ
อ่าดีๆได้นั่งจบเจือได้
คนสวยของเก็บบ่
ถ้วยก็เตอเราล่างล่างให้แน่กู
บัดบัดสิใช่จังงูหานะถ้วยมัน
เชื่องไว้ติ
จนแห้งเบิดเลย
แกะ
เป็นแห้งแล้ว
มันเป็นเหงเลยมันตะปิดเลยตะเลย
ขูดหลังกดก็
โอ้ยเฮาล้างของมือบ่เห็นว่าอันเฮาปะสองสามมือนี่ก็บ่เห็นล้าง
แช่ไว้
ไปล้างใส่น้ำมันให้มันพุออกโลดอันนี้นะ
ของแล้วเจ้าอันเจ้ากินแล้วเจ้าล้าง
เอาใบไม้
โอ้
โลดมันจะบ่
เอา
ย
แห้ง
ใบไม้เอาใบไม้เอาไปแช่ก่อนเอาใบไม้
เอ๊ะเธอเธอแต่งงานเหรอ
เอ้ยอยู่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 
โอ้โหตัวเนาะ
มามาติด
อืมใส่รถใส่รถข้างหลังเลยอะ
มาจะเอา
เอาน้ำนี่เลยสบายส่งเข้านะ
มามาอยู่หั่นแหละ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยงานน่ะ
บ่ได้ตก
น้ำก็บ่ได้อั่นบ่ได้ต้มน้ำอุ่นน้ำอินนะเดี๋ยวนี้
ต้ม
ต้มไว้
ต้มก็มันเย็นนะเนาะ
อืมชำน้ำเย็นคือเก่าอะ
โดย
ไปยาดอกน้ำ
นอนหลับเอา
กินโลดธรรมชาติ
โย
อืมเคยกินประจำเลยเต้
อ่ามันบ่เป็นหยังดอก คือเฮาบ่กินเคยบ่เคยกินเลยเยอะ
โอ้ย
เขามีภูมิต้านทานเขาแล้ว
สูงพอแห้ง
อืม
มันสู่สู่ทนน่ะเนาะ
ด้วย โอ้โหย
จะก็เบิ่งอันน่ะซักผ้านี่กว่าหา
สู่ทนน่ะ
FC เพิ่นเบิ่งนี่โอ้ยลูกแพ้แน่นอนบ่เป็นหยังธรรมดาหอมซ้ำนั่นเนาะน้องลอย
ไปเล่นกับสาวแล้ว
นั่นเดี๋ยวนะ
อย่าก้อยหลายเลยเด้อ
พอพอพอ
ก้อยพอกินได้อเฮ้ย
พอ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 
จะหน่อยอ่าดิ
แม่นตะจาได้
อ่าจะหน่อยเบิดแล้วงานเข้าเด้อเฮ้ยบ่มีเงินซื้อได้ FC บ่ซื้อให้นะ
ทอง
พอพอ
ป้ากินบ่เบิดดอกนางลอย มันหลาย
ถ้าคอยปอนมื้อเช้าในกินหมดเลย
เออ
เอากินกินเอาป้อนป้อนป้อน
แม่นซะบ่
เอาล่ะปิดเอามาเอ็มด้วยก่อน
สงสัยมันแสบแห้ง
มาเอา
มันเพ่งก็อยากว่าจัก
ไปวะ ไปไว้บ้านลูกไม่ทางครับ
แต่ว่าภาษาเขาแล้วก็
เออ
เด้อเฮาในนั่งมืนตาเบิ่งโลด
หมดเตาดังพิบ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 
ต่อ
เอ้ยเอ้ยอยู่นี่ไม่ดุกอดดอก อืมเอาไปเยอะนะนั่งดิ้นนี่เออนั่นนั่นแล้วก็
หอมบ่ลอย
ซีมึงตัวน้องหน่อย
ตัวเก่ากับตัวใหม่ไผหอมกว่ากัน
ไปเอ้ย
เออบ่ค่อยอยากนั่นนะเอ้ยยังอยู่เหรอวะ
ย่างขึ้นบริแปลงก็ว่า
เออไปเลย ฮะ
ใช้ก็คือว่าแปลงแหละ
ไปว่ะบริแปลง
ทันได้ไป
เดี๋ยว
เอานางร้อยว่าแปลงแล้วว่ะ
เฮามุ่งเฮาดึงไปนะคันเฮาบ่ดึงก็บ่เป็นหยัง
บ่ใส่อันที่ว่ามงมงสังกะสีผิด
เออ มึงสังกะสีผิดว่าเฮาสิดึงนะดึงให้มันเสมอกับอัน อันปะอิหยังเขา
ดึงก็ขวบง่ายบ่
แซ่บ
โดย
เจ้ามุ่งทั้งง่ายขึ้นมันก็พัดแต่ลูก
อะปอนนี่ปอนปอนปอนอืมอืม
มา
ฮะก็ได้ยินอยู่ได้มานั่งมื้อนี้ฮะก็ได้ยิน
บอน
คิดว่ามันแฟงได้ซะดอก
ถามนางร้อยก็ว่าแปลงแล้ว
อืม จนเชื่อนางร้อยสนิทเลย
นั่งหน่อยว่าเยอะ
นางร้อยขี้ตัว
บ่ก็นี่
อันนี้ อันนี้อ่าเอาว่าได้ได
หมายความว่า
อ่า
เห็ดอันนี้
อันนี้
ความหมายแล้วนะว่าให้เขามาเฮ็ดแต่ว่าท่านได้เฮ็ดแม่นบ่
ไม่
อ่า
อ่า
แปลงแล้วนางร้อยแปลงแล้ว
อ่าแล้วก็
พอโนดแปลง
เออเป่งเป่งคันนี้
อ่า
จัดจัดดอกไม้
นี่นะเอาไม้อันนี้ใช่นะนี่มุงนี่
เออเอาใบมาคัด
แม่นเอาไม้มาคัดมุงนี่มันบัลลังอยู่พี่บาทนี่
ก็มันดังอยู่ทางนี้
อ่าเพิ่นเพิ่นไปชี้ใช้ป้องเป๊ะตัวนี้ไปจัก
นี่เราวุ้นเส้น
โอ้
มันอยากเข้า
คนละเรื่องเลย
อ้าวกินกินกิน
มันบ่ได้อยาก
กิน
บ่เบิดดอกมันบ่อยาก
ถ้ามันอยากมันให้
โอ้ยหยับใส่รถโอ้ยเกิงเฮ็ดแล้วบัดโอ้ยเกิงเฮ็ดแล้วบัด
ถ้ามันอยากมันให้
มันบ่อยากยังบ่อยาก
บ่
อืม
วิธีป้อนลูกของแต่ละคนบ่ได้คือกันได้นางลอยป้อนกับสูตรหนึงอีก
บ่วงอะไรบ่ได้เอาออกจากปากโอ้ย
ไอ้เกิงป้อนกับสูตรหนึงอีก
ได้
ปกติคืออันเฮาเจ้าข่อยนี่ก็ต้องมีถ้วยน้ำและถ้วยหนึ่งเนาะเอาไว้ถ้า
แม่นล่ะ
บัดลูกแค้นหั้นนะ
เวลาไปกินแล้วก็เอาน้ำรองน้ำ
แม่ นี่แบบว่าป้อนข้าวเรียวๆลงแบบน้ำนี่บ่ใช่เลยนะมัน
น้ำมันจับใส่จอกก็ให้มันขึ้นโลด
โอ้ยต่างกันแฮงอะดิ
ต่างกันหลาย
เออ
เอา
โอ้ใส่เสื้อเนาะมื้อนี้ใส่เสื้อชั้นในเนาะลืมสังเกตเบิ่ง
FC แฮงว่าอีนางร้อยทำไมไม่ชอบใส่เสื้อชั้นใน
เอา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 
เสื้อชั้นในก็ซื้อมาให้ตั้งหัวได้โตก็บ่ใส่
เอาเอา
แพงไว้ให้ลูกบ่
ยากได้วะ
ฮะ เงียบแล้วมื้อนี้
ยากนะจ๊ะ
มีอาการแปลกๆอยู่มื้อนี้ครับบ่ได้กินยานี่ย้านบ่รอดอยู่เขาว่า
อืม
เนาะเบิ่งสีหน้าสีหยังก็แบบเงียบเลยแล้วก็แต่เข้ามาแต่บ่ค่อยคันปานใดมื้อนี้
หน้าซีดหน้าอันนั้น
น่าสิเขาว่า
หน้าซีดหน้า
อืมอืม
รอบบ่ายช่วงรอบบ่ายระวังรถคันมันร้อนคือมัน
เก่งเก่ง บ่ยังเลย
เอ้าเว้าความจริงเนาะ
สีบะปุยมันตะว่า
บ่ได้เป็นหยังเลย บ่ได้เป็นหยังเลยเออบังบ่คิดยาแล้ว
ตั้งแต่กินยาหลักแล้วก็จะเบิ่ง
อืม
นางมั่นใจว่านางบ่เป็นเลยนะ
มื้อนั้นคือบ่มั่นใจแท้
บ่ได้กินเลย
มื้อนั้นบ่ได้บ่ได้กินยาเด้
หมอบอกบ่ได้กินยาสามสี่มื้อ
บ่ได้กินยาบ่ได้มั่นใจ
ถ้าลูกเอ้ยลูกน้องข่อยตะกี้หั่นถ้าวันชินนี่โอ้จำยาตัวนี้นะเอาบ่อยู่แล้วถ้ามันชินนี่เป็นรถ
แล้ว
เมื่อวานนี้เป็นตายังกูบอกคนนั้นวันนี้
คอย คอยนี่อยู่
เขาว่ามันย่างเขานำมาแต่กูในบาทนั่นนะ
ค่ะ
คนนั้นเมายานั่นแหละ
เมายา
แหมนำมาแต่พุ่นซัดเขาเลยพุ่น
ป้า
จะว่าหมอห้องเมื่อวานนี่จักห้องแก
น่ะได้เท่าเลย
คอกรถคอย
อยู่ใช่น่ะ
แล้วได้หนทางเหรอ
น่า
ผู้ชายได้
เออบ่ได้นุ่งเสื้ออานาบ่ได้ใส่เกือบดอก
จักน่าจะบ่ได้ใช้เกิบเลย
บ่ ตะวันจกเกิบนะไปตรวจเลย
รัดเจ้าบ่
บอกเลยมันควักรถ
เกิบก็ได้
จากคน
คนเดียว
คนเดียว
เออ
จะแลนไป
บ่ได้จอดบ่
บอกแล้วข่อยบ่ได้รู้จักกับเขา
อืมแล้วว่าจอดเอา
เอาขึ้นขึ้นขึ้นไปสิ
เจ้าน่ะเขาอยากไปนำ
ไปนำกันเฮา
มันควักรถเดี๋ยวมันอยู่เด้อยู่ใกล้บ้านอันนั้นเด้ใกล้ทางเข้าปากกล้วย
ก็แม่นแหละ มันสิ มันเว่าหาคนบ้านตะแล้ว แต่บ่แม่นเขาเบิ่ง
เงานี่
เขาเบิ่งเขา มันตะเล
บ้าไปทางใดอีก
นุ่งเสื้อแบบทหารนั่นนะนุ่งเสื้อ
นุ่งเสื้อแบบสีแบบใดวะ
เออ สีแบบไหนนะสีแบบนี้เดี๋ยววะ
บ่แม่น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 สี
อีเกียวบ่
สีแบบไหนวะ
สีมันแบบสีทองๆหน่อยนึงนะ
เออเออเออคือเสื้อไอ้เกิ่งนั่นแหละ
ลองไปก็ดี
เขาทันแล้วบ่
สีขันนี่แหละทัน
เขาตามทันอยู่บ่
มาหาทับคนพิบานี่มันเป็นพิบาธรรมดาเด้อ
เป็นแบบไดบ่แม่นที่ว่าธรรมดา
เออ
ไอ้เกิ่งบ่ได้ทิมมันฮอดเกี่ยวผมบ่มื้อนี้เมื่อวานบ่ได้ทิมเกี่ยวตามอีกบ่
บ่ของเขา
อ๋อเนอะ
เมื่อกินเขาวอันอยู่บ้านเมื่อเอารถ แล้วก็เขาว่าน้องเล่า
บุญเพ่งบุญเพ่งลงนั่งพื้นดีๆ
นั่งจำดีแล้ว
โอ้
ลงนั่ง
นั่งจำดี
ยแซมแซม
พื้นดีๆอย่าขึ้นไปนั่งเขา
ไปจะไปขึ้นนั่งสอบเขา
เอ้ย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 
เจ็บไม่ไหวน้องเจ็บไม่ไหวน้องเจ็บไม่คือไปหรอก
เดี๋ยว
เจ็บ
จะ
สมัคร
ไม่ไหว
พอดอกเขายังว่าเขาพี่บ้าเขาก็มาจักเรียนแล้ว
อย่าว่าพี่บาบ้านนะ
บ่แล้วเขาว่ามันเป็นไปช่างบักอะไร
มันกินยา
อันนั้นแหละตำรวจสดๆแล้วนะ
มุงแถวโค้ง
คันเห็นคนพิบาไปแถวบ้านนี่ระวัง
โค้งทางใด
โอ้น
โลดบ่เกินที่ช่องสามมือจนได้ยินโลด
ทางเข้ามานี่บ่
บ่บ้านน่ะนะพุ่นได้
ปากกล้วยพุ
เออ ทางสีขาวปากกล้วย มันเลยมาพี่ในมุงโค้งๆนั่นแหละแถวโค้งนั่นแหละ
เอ้าเอ้า
มันก็ย่างมึงก็พูดแล้ว
อืมน่าควัก
เออมันควักรถมันเห็นไผมันก็เอิ้นดอก
อืม
เออขึ้นช้อนรถว่าจอยบีบคอว่าจอยเพราะเฮ้ยเรียบร้อยว่าจอย
หวายคอยเบิ่งคนแบบนี้ก็สิไปเอาคอยบ่ได้รู้จักคอยอย่าหลับคนเลย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะใส่น้ำใส่
ไอ้ฮู้จัก บัด
เฮ้ยคือยังบ่
น้ำ
บัดมื้อน่ะคือหลับมาแต่จงเห็นหนูใช่ว่าจีโน่คือ
เบิดครับ ฮะ อิ่มเด้อบ่
โอ้ย
ทันได้เบิดครับ
คอยอย่าเลย
โอ้กินยาอะไร น้ำมันนี่อะไรต้มอะไรซ้ำมันเจ็บคออีก
วาย
เออเห็นบอกแล้วบัดผัว
น้ำต้มนั้น
มา
บัดผัวป้อนเห็นบอกว่ามันเด้อมันเพิ่นเอาให้กินให้ใช้มันเพลงขึ้นมาเอาไปให้ลูกกินบัดเพิ่นเอาไม่ใช่วันเพลงตัวเอาของมันเอาน้ำตัวใด
มากิน
ทีนี้อ่ะ
แอ ชะเนี่ย
ละเด้อ
พอดีหมอได้โอกาส
ยืดชะเนี่ยยืด
หมอได้โอกาสมันหาย
เอ้า
พุ่นใด
เอ้าเอ้า
โอ้ย
ให้ลูกกินอีกได้จังไหนนี่
เอ้า เอ้า
อันได้อยู่บ่
เออจะ
น้ำ
จกลูกหนัก
เอ้า
ลูกผัว
เอ้าเรียบร้อยเอ้า
จักเช็ดปากจักเช็ดหัว
ก็อยู่หัวจะดัง
สายผ่านะผ้าอ้อมน้ำมันให้แม่มาเสร็จหน้าเสร็จตาลูกนะ
เฮ้ยเด้อ
เป็ดเรายวนตัวไหนยวนยวน
จะน้อยนั่น
นะปะยวน
ผัวเจ้าก็ดึงเสือได้หาแล้วน่ะเสือใส่อยู่แล้วเสร็จให้ลูก
มาดอก
กินมาหมดช้ำมันไม่ได้อยาก
ว่าแล้วมันนั่นจะหน่อยเข้าเบิดเลยเด้อ
เกี่ยวข้าวก็ใส่ส่งข้าวสั่นนี่บ่เกี่ยวข้าวนะ
อืม
โอ้ย
ไม่ได้ส่งขยาวพูด <laughs> มาใส่
เป็นหยังจังบ่ใส่ขายาว
ขัน
มันคัน
แม่น
ใส่ขาสั้นน่ะบ่คัน
บ่
เอาแล้วแปลกแท้
ขนาดเขา
ได้
ปกติเฮาใส่ขายาวแล้วมันบ่คันเนาะ
คอย คอยเกี่ยวเขาเร็วมันค่ะสายชงคะแนนโอ้
แต่ว่าเคยใช้ชงคาชันแล้วก็เวลาเกี่ยวเขาใส่
อืม เคยใส่อันนี้เนาะ
เด้อ
มันสบายเด้เฮาบัด
ต่างคนต่างอันนั้นแหละเนาะแต่ละคนมันบ่คือกัน
เฮาบัดต่อเพื่องและถังนะอยู่
เออบ่เว้าแล้วตอนวัดอันน่ะตื่นมื้อเช้าได้ได้ยินเลยจิบเถิงไปแข่งตำเออ
ดังงัดจะลอยเลย
เออ
อ้าวพี่น้องเอ้ยสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ
เจอไหมยังบ่ได้แล้ว
อะไรล่ะ
ไปน้องมาล้างล้างผ้าออกไป
เสร็จตาจ้าได้หอเสร็จตาจ้าได้หอมันยาดอย
อ๋อ
ล้างผ้าไปเกี่ยวเขา
เสร็จตาจ้าได้
บ่ให้ไปนะมื้อนี้เมียอาการสิสลึมสลือบ่ไปได้ที่ไอ้เกิกมื้อนี้
ฮะ
เมียเจ้านี่เบิ่งดูมันแนวใดเบอๆบาๆอยู่นี่สลึมสลวย
เบิ่งอาการก่อน
คำบ่ไปนะเขาบ่ให้เข้าบ่
เออเข้าไปก็ก็ให้ดอกก็ได้
เบิ่งอาการเมียก่อน
บ่แล้วอัน บ่ได้ยินเมียเจ้าเว้าคำหยุดมื้อหนึงน่ะเขาบ่ให้รถเข้าก็ว่า
เอาบ่ได้ว่า
เออแม่นว่าปานนั้นบ่ข้อยว่าเฮาบ่ได้
แต่เนี่ยเฮา
บักลักบักเลงอันว่าลำนาก็บ่ได้ว่าชาติไปลำคุมื้อเนาะจักไปลำช่วยเขาบู้ลำนานช่วงลำอยู่บ่
ดำ
อื
ช่วงบ่ได้ไปดอกช่วงอันช่วงดำนานำอะไร
ม
ช่วงลำนาถ่ายคลิปตอนนั้นอยู่เฮือนนั่นบ่ได้ค่อยไป
บ่
ครับเขาเจ้าบ่ได้อึดข้าวได้น่ะอ้ายไอ้เกิ่งน่ะเราบ่ได้อึดข้าวได้
ไปไป
เอาละได้หกเจ็ดแปดสิบโห
อ่า ครอบครัวเราบ่ได้อึดข้าวกินเด้คือเจ้าก็นางร้อยเด้อ
เนื้อนาหลายถุง
เฮาก็ได้เช้าสอบก็พอได้กินอยู่ดอกได้เช้าสอบ
บ่กุ้มหรอกชาวชอบ
เจอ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 
ฮะ
สี่คนนี่บ่กุ้ม
เจอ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 
ชาวข้าวเปลือกมันสิกุ้มหยังเนาะ
เยอะ
สาวโส
บ่บ่กุ้มเลย
บ่กุ้มเนาะ
อืมขนาดข่อยยังว่าให้กุ้ม
เช้าสอบนี่
อืม
อาจจะจะโคตร
บ่หลายดอก
เออข้อยสองคนผัวเมียกินยัง
หกเจ็ด
ข้อยบ่ได้ค่อยอันกินอยู่เฮือนก็ยังบ่ค่อยกุ้ม
เจ็ดคนบ่เจ้า
อืม
เป็นลายแต่ว่า
ก้อยก้อยสี่คน
เป็นปกติเป็น
เขาเจ้าเอ็ดสอบ
กุ้มบ่
ปีแล้วนะ
ห้าแต่ข่อยก็ได้ห้าละหก
น้อยหนึ่ง คือว่าได้มีแต่พากันออกเนาะลูกก็บ่ได้กินข้าวแม่ก็บ่ได้กินข้าวพ่อก็บ่ได้กินข้าว
ก็ยังคือเก่า
ไปกินนี่หนึ่งข้าวไว้นี่กินแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงกับยามมื้อแลงแค่นั้น
โดย
ลูกก็กินอยู่นอกได้แม่
บ่าวลาวบ่คุ้มก็เราบ่ได้ย้านดอก
อันนี้น่ะซ้ำนี่น่ะ สองชอบสองชอบ
เนาะบ่าวลาว
สองชอบยังบ่ได้อยากซ้ำได้นี่น่ะเอาไปสีนี่สองชอบข้าวเปลือกน่ะ
ย่านคือกันและย่านบ่
ยังบ่ซ้ำ
อย่าว่าบ่ย้านได้
มีกิน
เพราะน้ำบ่ได้ท่วมใครดอก ดินดอนตอนหญ้าก็งาม มันน้ำมันเพียงอยู่
โอ้ยอันนี้ก็งามคือกันคำเจ้าเฮ็ดไรให้หนึ่งเนี่ย
ใครอยู่
เฮ็ดโลดนี่ปีหน้าได้แล้วหาชอบย่างบ่ได้นะให้นี่น่ะทำ
บุญเพ็ง
อืม
เฮ็ดจะบีกลัวได้
เราต้องลอง
เจ้าเอ้ย
บ่แวบแป๊บเดียวบ่เฮ็ดบ่อันนั้นน่ะ
อัน
อืมแป๊บเดียวได้ยืนอยู่ในนี้
เว็บแล้วแหละจังหน่อย
ติ
โอ้ย
ช่องแห่งติวหลายคนน่ะนะกับเด็กน้อย
ยืนอยู่ในนี่มึงเพิ่งดู
เดี๋ยว
เจ้าไปอยากไปเจ้า
ค่อยทำให้
ใช้เสื้อใช้เสื้อ
นุ่มๆเชียวฮะ
นะ
จะออกมา
น้อยบ่
แบตแบต
แบบบ่
เออ
อันก็คือเสียบ
สร้างมัน
อันฮอดยามนี้แล้วผู้ใดก็วุ่นนึงเขา
กดปิดให้แน่
ตัวนี้บ่
ปิดเฮ้ยปิดแบตนะกดว่าปิดเฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปเรื่องนั้นปิดแล้ว
ว่าหันฮอดยามนี้แล้วผู้ใดก็วุ่นยามเขา
แม่นแม่น
หันฮอดยามหน้าแล้ววุ่นยามหน้า
อันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีคนไทยเด้อ
โดย
ฝากเงินมาซื้อข้าวนี่เพิ่นอยู่จังหวัดมุกดาหาร
อยู่ใกล้ๆเนาะ
พี่บังออนอาจวิไส
ขอบคุณเพิ่นได้ไหม
อ่อนอาไม่ใช่
อะนางร้อยหันมานางร้อย
พี่บังออนอาจวิไส
หันหันไปนะเฮา
ขอบคุณผู้ใหญ่
ลูกกินนมก่อน
เดี๋ยวลูกกินนมก่อน
เออให้อาลูกกินนมก่อนจักหน่อย กินนมแล้วมันก็สิหลับบ่จักหาบุญมีครับ
รับเลยได้
ให้ลูกกินนมก่อนก็ได้ แต่ว่าบอกชื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไว้ซื่อๆเอ่อศรัทธาจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โอ้นม
ฝากเงินมาซื้อข้าวสารกระสอบหนึ่ง50โล
อืมอืม
เป็นเป็นห่วงนางน้อยว่าบ่มีข้าวกินข้าวกินเบิด
นางร้อยจมบ่มีข้าวกิน
บ่าวลาวอั่น
เรากำลังว่าสิเฮ็ดหอยได้
เว้าแซวนางอยู่ว่า
เรากำลังว่าสิเฮ็ดหอย
มีห้าซอบผู้ใดว่าในรถน่ะ
แล้วเดือดก่อน
แบ่งให้เอื้อยนำบ่วะ
พอแล้วก็ยังอยู่ตัวหนึงมีแต่ว่าว่าบ่มีแนวกิน
เอาเป็นนะ
บ่แบ่งได้นางว่า
ปลาขอยังตัวหนึ่งบ่
แม่
หาแต่มือนะคุณแหล้ว
อ่า
ขอบคุณท่าน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ก็ผัดกันตีแต่แต่
เอาให้เจ้าว่าววันนี้เอาสิพังเจ้าว่าววันนี้
เจ้าว้าว
อืมว่าสิฟังว่า
พอได้แม่ไม่อยู่นำเจ้าให้เจ้าเว้าได้เนาะ
อ่า
นางลอย
นกได้ไหม
นกนกขึ้น
ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยชื่อพี่บังออน
เออ
อาจวิไส
ยังไงใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีพี่มังออนวัดนิสัย
มาอี พี่บังออนมาอีไซ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
มาคนดีให้
ความเจ็บอย่าให้ได้
มันเจ็บอันได้
ว่าแห้งๆด้วยว่าความเจ็บอย่าให้ได้ไว้สิ
มันเจ็บแอวได้
ความใครอย่าให้มี
นี่น้องมือเกิน
นอนหลับได้เงินหมื่น
มันมันแซ่
แบนให้เกียรมือโทษ
คนโสด ตัวเด้อบริษัท
เอออ่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความใครอย่าให้มี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วมือโทษโทษอย่าไปหมานผ่านให้เบียดอายุมันควันยืนเด้อวันยืน
อืม ไม่แม่นะ
นอนเป็นตาสั่ง
มันยืนเด้อ
อืม
บ่าวลาวได้ให้เขาอวยพรให้บ่าวลาวได้
แม่นซะบ่
เออ
บ่พอแล้วจะมาว่าออกให้บ่าวลาวอะไรข้อยก็ยังบ่ได้รับพรซ้ำ
ร้อยร้อย ร้อยนะให้ผู้ใหญ่ใจดี
เอ้อ ข้อยรถบ่ทันได้รับ
เออ
ไอ้เกิ่งนะให้
พรซ้ำโอ
ให้บ่าว้ลาว
ยครับเจริญพรเจริญพร
เจริญพร
ยอม
เจริญพรพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ
มีกระโดดตรงบอล
เนาะ
อืมแหละ
นางลอยสิไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบาดนี้
น้ำหิวขาวหนาอยู่เลย
หิวข้าวแล้วอ่าสบายดีซะ
สบายดี
สบายด
เด้อเด้อเอา
ีสบายดี
FC
สบายดี
สบายดี
ลาว
บ่จอย
โด ย
ไปลงพิษกินไป
ไปไปเฮ็ดกินบัดนี้สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดสิต้มหอยสิแกงหอย
ไปแล้วบ่เจ้านะ
ไป
สินึ่งหอยก็
หนึ่งโล
นึ่งเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
อันนี้ดิปะไว้นอกคุณว่า
ต้องเอาเบิดแล้ว
เดี๋ยวลาเด้อเยอะก่อนเยอะ
มันจะเอาตัวเอาให้
ลุกลุกก่อนลุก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 
เดี๋ยวแล้วเก็บแล้ว
เออ
ตอนแล้วเพิ่นไว้หลายเราเฮือนฮักเด้อ
มาหักออก